สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ FC นี่นะคะ ร้านอันนี้คือเอาไปทำห้องครัวเนาะค่ะ ก็เลยย้ายอีกแล้วนะคะ FC ย้ายมาอยู่ตรงต้นคออีกแล้วค่ะนะคะ บางทีตรงนั้นค่ะเผื่อได้เงินก็จะทำเป็นห้องครัวเนาะก่ออิฐขึ้นมาเล็กน้อยเนาะนี่แหละ ย้ายอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้เรียบร้อยนะพ่อเอามาไว้เบื้องต้นก่อนเนาะนี่
ออกมาจากนั้นไว้ก่อนแล้วผมอยู่นี่
ใช่เอาออกมาตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ถมนะคะ ตรงนี้ขึ้นแบบติดถนนเลยนะ FC เดี๋ยวเราก็จะเอานี่มาวางนะคะ นี่โครงการระยะยาว
ขึ้นได้บ่
ขายหน่อไม้หวานขายเห็ดขายอะไรนะคะ ต่อไป นี่เดี๋ยวก็คงจะกรุบนะคะ ตรงนี้ตรงติดถนนนี่แหละค่ะ อาจจะขายน้ำปั่นหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ายกมาไว้เบื้องต้นตรงนี้ก่อน เขามาขุดมันถึงได้เอามาได้ค่ะ ถ้างั้นก็คงเอามาไม่ได้หรอกร้านน้ำปั่นนะคะนี่ ร้านกาแฟ
ต่อไป จะมีร้านค้านะคะที่
ใช่ เดี๋ยวเขาผ่านไปผ่านมาแม่พี ก็มาแวะซื้อที่นี่แหละบ้านไร่นี่แหละ
ไปสมาก็แวะ
ต่อไปในอนาคตแต่ไม่รู้ปีไหนดอก แต่ว่าเอามาวางไว้ก่อน ปีหน้านี่ก็ได้ขายอย่างน้อยๆก็ได้ขายไผ่ขายเห็ดก็ว่ากันไป
ขายเดี๋ยวแล้วหาลูกสะใภ้มาขายรถ
นะพ่อปาบอกว่าหาลูกสะใภ้มาขายเลย
เอ อ เราจะหาลูกสะใภ้มาขายของแล้ว ชายใหญ่เนาะ
ตกแต่งแล้ว
ใจใหญ่ใจน้อยผู้ใดเอา
ใจ
เอาเบิด
จัดไป ประกาศหา3 ปีแล้วก็บ่ได้อยู่
โอ้
ต้นขอไปขึ้นไปไปล้าน
ก็ประกาศหาลูกสะใภ้นะทุกคน
สอยลงสอยลง นั่นแหละสอยลง
โอ้ยมีดเพิ่นก็ได้
มีดกับว่าคมเนาะ
คม
<laughs> คมอยู่
คมเท่านั้นแล้วเฮ้ย
<laughs> นี่
มีดบ่คมนะดีล่ะ
ตกแต่งทำเลนะคะ
มีดคมนะ อันตราย
ขายเหมือนบ้านกวนบุญนะแม่พี
อ๋อ
หน่อไม้ดองเห็ดออกตามฤดูกาลเนาะเห็ดหน่อไร่หน่ออะไรมาวางที่นี่นี่
มีอะไรก็มาวางขายเนาะ
ใช่ถ้าสมมติว่าคนผ่านไปผ่านมาถ้าเราขายประจำเขาก็มาแวะนะ
อ๋อใช่ นี่ไงตรงที่ไอ้
สามแยก
เลยสามแยกคุณบุญไปเห็นไหมเขามีไอ้ผลิตภัณฑ์อะไรกระติบคงกระติบข้าวไม้กงไม้กวาดอะไรเนี่ย
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวหาทุนก่อน
โอ้ของฝากจากกวนบุญวะสั้น
เนาะพ่อ ของฝากจากบ้านไร่ละวะบัดนี้
เออแมนเขาของฝากจากกวนบุญเราก็ของฝากจากบ้านไร่คุณหลวง
เดี๋ยวเราก็หากระติบข้าวแล้วก็เปียอะไรมาวางขายไหมพี่ ให้เป็นจุดดึงดูดเนาะ
อืม แมน
เออ
โอ้ยนี่ก็ห้าวกะ
<laughs>
ย่านแต่บ่ได้ <laughs> โอ้ย
นะขอสิทับเด้อเนี่ย
งาคอสิทับนะคะ FC โอ้ยคอนี่ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนี่
แต่อยู่นี้มันมีเป็นมะนะเฮ้ย
มาข้อกระเทยเขาว่า
แม่นบอก โอ้มาคอ
เป็นก็เป็นด้ามน้อยสองหมากสามหมาก
กระเทยก็เป็น
ไม่เป็นจักปีอันนี้นะ
ไม่ได้เป็นได้อันนี้นะ
โอ้บอก แสดงว่ามีเคยเป็นมะเลย
ไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นได้แต่ลมเงา
โอ้
แต่ว่าแมงแคงนี่เมื่อปีกานี่ได้เยอะได้แมงแคง พูนสิทับล้านพุ่นละ โอ้ อันยกอันนี้ก็ก้องฮอดยกหยังเนาะฮักเบิดค่ะ FC ไอ้พุ่นนะ มีไฟกระพริบพร้อมได้หันนะแม่พี
ยกจากคนนั่นน่ะ
ยกกี่คนนะพ่อ
7-8 คน
อยู่ในบ้านนะเอามานะมัน เขาเอาออกหมดเลยได้อันนี้นะคือยกมาได้เอาเฉพาะพื้นออก
อืม
โอ้แมงแข้งคูบ่ขบขบ
มาซองเบิ่งน้อ
เดี๋ยวรอน้องพลอยเลิกเรียนเดี๋ยวเราก็ไปเนาะ ไปส่องเบิงก็ได้ไปส่องเบิงโอ้หนูหวาย โอ้หนูหวายนี่สบาย นะคะโอ้โห สามารถยกไปที่ไหนก็ได้นะคะ FC นี่แหละ ก็พี่น้องกวนบุญของเราช่วยนะคะเมื่อกี้นี้เพื่อนก็ช่วยยก เอามาจากตรงนู้นค่ะแต่ก่อนบอกว่าจะเอาไปทำห้องครัวนะ ก็เลย มันไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปใช้งานอะไรเลยค่ะก็เลยต้องยกมาตรงนี้นี่เตรียมความพร้อมไว้รอนะคะเตรียมความพร้อมไว้รอ ตกแรงหรืออาจจะเป็นปีหน้านะคะหรือว่าตอนที่เราพร้อมนะคะ ก็อาจจะวางของขายได้นะคะเป็นพวกหน่อไม้เป็นเห็ดเป็นอะไรพวกนี้แหละนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่จะถมนะคะเดี๋ยวให้รถดินมาก่อน ถ้าเข้ามาตอนไหนก็คือจะถมอยู่ประมาณสัก3รถนี่แหละค่ะ ก็ให้เต็มตรงนี้นะคะด้านหน้า นี่เลาะมานี่ ทำไว้ค่ะทำเพิงน้อยๆพอดีน่ารักค่ำมาแล้วก็ปิดไว้ก็ล็อกกุญแจได้เลยสบายๆเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ วันนี้แหละค่ะเราจะเดินทางไปจำปาดงเดี๋ยวรอน้องพลอยนะคะประมาณบ่าย 3เตรียมไว้แล้วค่ะนะคะวันนี้ก็เตรียมหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ที่จะเอาไปจำปาดง ก็มีของ สาวมนนะคะก็เตรียมไว้แล้ว เป็นต้นคาแล้วก็หญ้าของคุณสุนะคะ หญ้าหวานในเปียปักช่องหนึ่งก็มี นี่เมื่อวานนี้ก็ให้ดูนะ FC มะเขือยักษ์ ของยูยูนั่นแหละนะคะนี่โห อันนี้เพิ่งกำลังออกนะ FC นี่ลูกโตแล้วล่ะค่ะ นี่ถ้าใหญ่นะใหญ่กว่ากำปั้นอีก ก็เอาไปเผาได้นะคะหรือว่าเป็นผัด3 ลูก4 ลูกแล้วค่ะโอ้ดกมาก5 6 ป๊าด จะไม่ได้เอาไม้มาค้ำไปบ่ ถ้ามันโตขึ้นนี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยว เอาเดี๋ยวกลับมาจากจำปาดงเดี๋ยวค่อยไปเอา แขนงไผ่ที่เราตัดออกนะคะเอามาเสียบ และให้เขาเลื้อยขึ้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ออกมาติดถนนนะคะนี่โอ้ ลูกเล็กๆนี่ค่ะกำลังเป็นเลยทีเดียว นี่ ดกซะด้วยนะคะแล้วก็กินประจำโอ้ทางนู้นก็มีค่ะ มีเยอะอยู่นะ FC นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะกำลังเป็นเลย นี่แต่ไม่รู้มันจะจับไหม นี่นะคะอันนี้ลูกนึงนี่ แล้วก็เห็นฝั่งนี้ด้วยนี่ อันนี้อีกลูกนึงนะคะ FC อันนี้อีกลูกนึงโอ้ดกมากนะคะเครือเดียวนี่ โอ้ย อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ FC นี่ใหญ่แล้ว เห็นแล้วพอกินแล้วล่ะค่ะนี่ อันนี้พอกินแล้วโอ้โห นี่ ว้าวอันนี้ไม่เจอนะคะนี่เพิ่งเจอ โอ้ เดี๋ยวก็คงจะได้กินสุกค่ะเครือเดียวนี่คุ้มนะคะแบบเยอะเลย เป็นเรื่อยๆได้กินตลอด นี่นะคะอันนี้เป็นหญ้าหวานนะคะอันนี้หญ้าหวาน กระสอบนี้เป็น อันนี้เนเปียปากช่องหนึ่งนะคะนี่ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยที่ทำเป็นมัดๆค่ะนะคะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นข่านะคะของสาวมน นู่นนะคะเป็นต้นกล้วย ส่วนไอ้นั่นก็คงจะเป็นรอบหน้านะคะผักหวาน ชะอมนี่คือต้องถามน้องมนก่อนนะคะ ยังไม่ได้เอาไปค่ะถ้าพอเอากิ่งก็กลัวมันไม่ขึ้นเนาะ เราต้องเอาที่แบบเขาตอนกิ่งแล้วนะคะนี่ อันนี้คือปลายนี้ก็ปลูกได้เลยนะคะเพราะว่าข้อตาเขาแบบแตกแล้วนะคะนี่ แบบนี้ค่ะ ปลายนี้ก็เสียบหรือว่าจะเอานอนลงก็ได้นะคะนี่ อันนี้คือพอดีเหมาะปลูกเลยนะคะ เปียปากช่องหนึ่งนะคะอันนี้ถูกสูงนะคะท่วมเลยแหละนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสินค้าของบริษัทมะอมโฮมซับจำกัดไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มเจลล้างหน้านะคะซีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคน ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เสื้อองค์ปู่ปริจิตนาคราชนะคะ พลาดไม่ได้ก็คือสบู่ฮันนี่โซฟนะคะ FC ช่วยกันสนับสนุนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ